สวัสดีครับพบกับครูก๊อฟในรายการบ้าบอล สำหรับในคลิปนี้ครับครูก๊อฟจะมานำเสนอในส่วนของศูนย์หน้าที่อันตรายที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 2 โซนเอเชียกลุ่ม G ซึ่งเขาคนนี้ก็คืออาลี มับคุต กองหน้าทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ที่ทีมชาติไทยจะต้องโคจรไปพบกับทีมชาติ UAE อีกครั้ง นะครับในแมตช์รองสุดท้าย นะซึ่งตามโปรแกรมแล้วคือเราจะต้องออกไปเยือนนะครับทีมชาติ UAE แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดครับเราจึงต้องไปเล่นสนามกลางที่ UAE ซึ่งสนามที่เราจะใช้ในการแข่งขันกับทีมชาติ UAE นั้น นะครับก็เป็นสนามที่ คุ้นเคยที่สุดนะครับของ ทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรา ไปดูกันเลยว่าอาลีมับคุตเป็นตัวอันตรายต่อทีมชาติไทยอย่างไร สำหรับอาลีมับคุตนะครับเป็น กองหน้านะครับตำแหน่งกองหน้าโดยสังกัดจากสโมสรอัลจาซีรานะครับแล้วก็ ติดทีมชาติมานานพอสมควร นะครับก็ลงเล่น มาจนปัจจุบันนี้เขาอายุ 30 ปีแล้ว นะครับสิ่งที่ครูก๊อฟจะมาวิเคราะห์ในวันนี้ก็คือนะครับ การทำประตูของอารีมัคคุตใน 2 นัดล่าสุดครับซึ่งเป็นเกมอุ่นเครื่อง อารีมัคคุตเนี่ยทำประตูไปได้ 6 ประตูจาก 2 เกมแสดงว่ายิงแฮตทริกทุกนัดครับ ดังนั้นทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะต้องเจอกับศูนย์หน้าตัวอันตรายอย่างอารีมับคุตอย่างแน่นอน นี่แหละครับคือตัวอันตรายที่สุดที่ทีมชาติไทยจะต้องระมัดระวัง หากกองหลังเรา พลาดพลั้งนะครับหรือ มือลอย อารีมับคุตจะลงโทษทีมชาติไทยทันที เอาพูดง่ายๆครับ ทีมชาติไทยกับทีมชาติ UAE เนี่ยเจอกัน 5 นัดหลังสุดเนี่ย อาลีมับคุตทำประตูทีมชาติไทยทุกนัดเลยนะครับ อารีมับคุตทำประตูทีมชาติไทยทุกนัด ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเจอกันในศึกฟุตบอลโลกนะครับรอบคัดเลือกรอบ 3 โซนเอเชีย เป็นการ คัดเลือกไปเล่นฟุตบอลโลกที่รัสเซียในตอนนั้นนะครับเราออกไปเยือนในรอบ 3 เนาะออกไปเยือนก็โดนอารีมับคุตทำประตูไป แล้วก็ กลับมาเล่นใน ราชมังคลากีฬาสถาน อาลีมับคูตก็มาทำแสบในช่วงนาที 90+3 ทำให้เสมอกันไป1-1ตอนนั้น ก็ยิงอีกแล้ว แล้วอีกนัดหนึ่งครับ เป็นการแข่งขันเอเชียนเกมโทษทีครับ เป็นการแข่งขันเอเชียนคัพ ซึ่งจัดที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เราก็เจอกับ UAE ในนัดสุดท้าย ซึ่งเป็นนัด ชี้ชะตาการเข้ารอบของทีมชาติไทยด้วย เราก็เอาเสมอนะครับ สามารถเสมอกับ UAE ได้ แต่ อาลีมับคูตก็ทำประตูทีมชาติไทยอีกแล้วครับ อาลีมับคูตก็ทำประตูทีมชาติไทยอีกแล้ว และนัดล่าสุดครับ เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 2 โซนเอเชียครับ ที่จะไป หาทีมไปแข่งขันในรอบ 3 แล้วก็ไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ อาลีมับคูตครับก็มาทำประตูในช่วง ท้ายครึ่งแรกนะครับ โดยเกมนั้นนะครับเราเป็นฝ่ายชนะ UAE 2-1 ก็จริงแต่อาลีมับคูตครับทำประตูทีมชาติไทยอีกแล้ว ดังนั้นอาลีมับคูตถือว่าเป็นตัวอันตรายต่อทีมชาติไทยมากๆนะครับก็ ต้องระมัดระวังนะครับ แต่ถ้าจะให้วิเคราะห์แล้วนะครับ ดูจากการทำประตูของอาลีมับคูตกับทีมชาติไทยแล้ว จะเป็นลูกคอสมาจากด้านข้างซะเป็นส่วนใหญ่ อาลีมับคูตจะทำประตูทีมชาติไทยจากการลูกคอสจากด้านข้างมาเป็นส่วนใหญ่ ไม่มีการแทงทะลุช่องแล้วอาลีมับคูต เก็บบอลแล้วก็เลี้ยงทำประตู มีแต่เป็นการเปิดจากด้านข้างแล้วก็อาลีมับคูตเข้าฮอสทำประตู ดังนั้น แดนกลางของเรา ถ้าเรา ปิดไม่ให้แดนกลางของ UAE เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้น เขาก็จะส่งบอลออกด้านข้าง แล้ววิงแบ็กทั้งสองข้างจะต้องประกบ นะครับ ตัว ที่จะเป็นเซนเตอร์แบ็ก ที่จะเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาของ UAE ที่จะเติมขึ้นมาเนี่ยนะครับ หรือวิงแบ็กของ UAE ที่จะเติมขึ้นมาเนี่ยให้ได้ เพื่อไม่ให้เขา cross บอลเข้ามาง่ายๆนะครับ อาลีมับคูตเนี่ยทำประตูด้วยการโขกมานะครับ พอสมควรเลยกับทีมชาติไทย ดังนั้นก็ ให้ระมัดระวังกับศูนย์หน้าที่มีชื่อว่าอาลีมับคูตครับ
ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับครูก๊อฟด้วยเด้อจ้า